สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนมกราคม 2565 หรือปี 2022 การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยนะคะ คนที่เกิดปีฉลูนี่ถือว่าเป็นเดือนที่นะคะส่งผลดีนะ เพราะอิทธิพลของไพ่การเงินหรือไพ่เหรียญเนี่ยเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ไม่มีเรื่องของปัญหาอะไรเยอะ แล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการเงินหรือการทำธุรกิจ รวมถึงดวงชะตาอาจจะมีเรื่องของโอกาสหรือการปรับเปลี่ยนนะคะ หรือว่าเรื่องของการไหลเวียนในเรื่องของการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็มองว่านะถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะคะ ไปเจออิทธิพลของไพ่นะคะที่เป็นไพ่เสียหายนิดนึงนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องรอบคอบกับความสัมพันธ์ในตำแหน่งนี้ แล้วก็เรื่องของเอกสารเรื่องของการเงินต่างๆนะคะ หรือว่าในเรื่องของการค้ำประกันต่างๆ รายละเอียดต่างๆ เรื่องของการงานหรือการทำธุรกิจนะคะ กับผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายเนี่ยให้รอบคอบหรือตรวจสอบนะคะ ให้เยอะๆหน่อยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ถือว่ายังส่งผลด้านดีนะคะ ในเรื่องของการทำงานนะอาจจะมีอุปสรรคให้ต้องแก้ไขบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้านะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการต่อเติมหรือมีการซ่อมแซมปรากฏขึ้นนะคะ รวมถึงในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ควรไปค้ำประกันบ้านให้ใครนะ บางคนถ้าเกิดมีเรื่องของการไปกู้เงินมาซื้อบ้านเนี้ยนะคะ หรือว่ามาขยายธุรกิจในช่วงเดือนนี้ อันนี้ยังต้องรอบคอบอยู่นะ ต้องตรวจสอบหรือใจเย็นๆสักนิดนึงในช่วงเดือนนี้แล้วก็ไปตรวจสอบบริเวณบ้านหรือสำนักงานด้วยนะคะว่ามีส่วนไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวหรือเปล่านะคะ ก็ให้ไปแก้ไขซะ มันจะทำให้เรื่องของปัญหาด้านหนี้ศูนย์นะคะ หมดไปนะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ถือว่าดีนะคะ น่าที่จะเข้ามาสร้างความสบายใจ หรือเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ หรือนำโอกาสใหม่ๆมาให้ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบริวารอันนี้ต้องรอบคอบนิดนึงช่วงนี้นะคะ หรือว่าเดือนนี้บริวารอาจจะมีปัญหาหรือเกิดความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาด้านช่วงเวลานะคะ หรือเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนี่ยังต้องรอบคอบ ในตำแหน่งของลูกนะคะ หรือหลานเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน ฉะนั้นต้องหาเวลาพูดคุยหรือปรับความคิดกันบ้างนะ หรือว่าอาจจะลูกอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักด้วย อันนี้ก็ต้องไปให้คำแนะนำนะคะ หรือไปให้กำลังใจกันในตำแหน่งนี้นะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินต่างๆที่ยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ คนที่เกิดปีฉลูนะคะอาจจะมีความรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยนะคะแล้วก็เบื่อในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อยู่นะคะแล้วก็ไม่ควรนะเข้าไปเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของการพนันทุกรูปแบบเลยไม่งั้นอาจจะทำให้มีปัญหาเพิ่มขึ้นมาได้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็ยังแนะนำว่าในเรื่องของการฟื้นฟูแก้ไขปัญหาควรที่จะเกิดขึ้นหรือการปรับปรุงนะคะควรที่จะเข้ามาด้วยในช่วงเดือนนี้ผลที่มาจากการกระทำเท่านั้นนะคะจะทำให้เกิดโอกาสที่ดีฉะนั้นเราต้องทำด้วยความมุ่งมั่นทำให้ถูกต้องมันจะส่งผลด้านดีหรือทำให้เกิดรากฐานนะคะที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะรวมถึงทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่าผัดวันประกันพรุ่งนะคะแล้วก็ควรที่จะอดทนในเรื่องของการทำงานหรือการขยายธุรกิจนะคะในช่วงเดือนนี้ให้เต็มที่เลยบางคนนะมีความรับผิดชอบเพิ่มนะหรือได้รับโครงการใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะซึ่งก็มองว่านะคะยังเป็นเดือนที่ยังเกิดโอกาสหรือยังแก้ไขปัญหาไปได้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูอยู่การทำงานในช่วงเดือนนี้ถือว่ายังเป็นเดือนที่จะมีการปรับเปลี่ยนเกิดขึ้นรวมถึงในเรื่องของโอกาสต่างๆนะคะในเรื่องของการทำงานยังเข้ามาอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างแต่จะนำไปสู่ในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ๆหรือทำให้เรื่องของธุรกิจการงานยังเติบโตสำหรับคนที่เกิดปีฉลูในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะก็คือไพ่เหรียญเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของตัวเองอยู่แล้วคือ10เหรียญนะคะก็หมายความว่าเดือนนี้จะมีโชคในเรื่องของการเงินหรือมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างปรากฏขึ้นหรือมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะซึ่งน่าที่จะนำในเรื่องของรายได้มาให้แต่ก็ยังต้องรอบคอบอยู่เพราะตำแหน่งอิทธิพลยังปรากฏไพ่5เหรียญซึ่งหมายความว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายปรากฏขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะและเอกสารด้านการเงินต่างๆยังต้องระมัดระวังนะคะแล้วก็อาจจะต้องรอบคอบนิดนึงนะคะในเรื่องของสัญญาค้ำประกันต่างๆควรที่จะหลีกเลี่ยงเลยนะคะตำแหน่งที่ไพ่เสียหายไปอยู่เนี่ยน่าจะเป็นตำแหน่งของเพื่อนนะคะหรือตำแหน่งของคนใกล้ชิดแหละนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องของการเงินหรือการลงทุนไปก่อนหรือถ้ามีคนเข้ามาหยิบยืมเงินนะคะก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกันนะคะให้ระมัดระวังนะปัญหาด้านคดีความนะหรืออาจจะเป็นเดือนที่มีการต่อเติมมีการซ่อมแซมด้วยนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะคะแต่มองว่านะยังเป็นเดือนที่การเงินยังสามารถแก้ไขไปได้นะคะแล้วก็ยังเกิดโอกาสในเรื่องของรายได้เข้ามาอยู่แต่ให้ยืนอยู่บนความรอบคอบนะคะแล้วก็มีสติให้เยอะๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสค่ะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้รวมถึงนะคะคนเก่าๆก็มีโอกาสที่จะเข้ามาด้วยในเรื่องของความรักนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความสัมพันธ์มันก็อาจจะลดน้อยลงไปบ้างนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์อาจจะไม่หวานแหววนะคะในช่วงเดือนนี้เดือนนี้ก็ต้องปรับความคิดปรับความเข้าใจกันนะจะทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ดีมากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะบางคู่เนี่ยปัญหาด้านการเงินด้านผลประโยชน์เนี่ยนะอาจจะเข้ามากระทบได้ด้วยอันนี้เราก็ต้องรอบคอบนะคะแล้วก็พยายามจะปรับความคิดกันมองว่ายังมีไพ่ถ้วยดีๆปรากฏขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีอิทธิพลต่างๆที่ยังเข้ามาทำให้ปรับความสัมพันธ์กันได้ก็พยายามที่จะเข้าใจกันให้เยอะๆช่วยเหลือกันให้มากๆนะความสัมพันธ์ก็ยังดีนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนี่ต้องรอบคอบนะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหาร อาหารเป็นพิษนะคะหรือว่ามีเรื่องของ อาการท้องอืดท้องเฟ้อท้องเสียอย่างเงี้ยนะคะระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีการรับประทานอาหารที่ไม่เป็นเวลานี่ส่งผลเสียมากๆนะในช่วงเดือนนี้อันนี้จะต้องรอบคอบด้วยถ้าเราปรับการกินการดื่มหรือการพักผ่อนให้ถูกต้องสุขภาพร่างกายก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ยังมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประจำตัวด้วยอันนี้ต้องระมัดระวังโดยเฉพาะไปดูเลยคุณพ่อเราเป็นโรคประจำตัวอะไรนะอาจจะได้รับนะคะถ่ายทอดนะในเรื่องของโรคประจำตัวนั้นมาด้วยนะคะความดันเบาหวานอย่างเงี้ยโรคหัวใจอย่างเงี้ยนะคะหรือมีเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะโอกาสที่จะมีเรื่องของ ความดันนะคะหรือว่า อาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะแล้วก็นะคะเรื่องของปัญหาช่วงล่างนะคะคุณสุภาพสตรีนี่มดลูกช่วงล่างนะคุณสุภาพบุรุษนี่ก็คืออวัยวะสืบพันธุ์ก็คือช่วงล่างนั่นแหละอันนี้ให้ระมัดระวังการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะบางคนเนี่ยนะอาจจะมีเรื่องของปัญหาอาการอักเสบภายในด้วยแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการเป็นตะคริวอย่างเงี้ยนะคะทำให้มีเรื่องของการอักเสบแล้วก็มีความเจ็บปวดมากๆนะคะในช่วงเดือนนี้ฉะนั้นให้ไปปรับในเรื่องของการกินนะคะกินให้เป็นเวลาลดความเครียดลงนะเพราะบางคนเนี่ยไพ่คนฉกแขวนหรือ5เหรียญเนี่ยเครียดนะคะเครียดเรื่องเงินเครียดเรื่องความรักนะคะแล้วก็มีปัญหาโรคซึมเศร้าได้ง่ายนะฉะนั้นจะต้องไปปรับอารมณ์ตรงส่วนนี้ด้วยนะคะมองว่าสุขภาพร่างกายถ้าเราดูแลดีนะคะร่างกายก็จะกลับมาฟื้นตัวแน่นอนนะคะแล้วคนไหนนะที่มีความคิดที่อยากจะตั้งครรภ์นะคะถือว่าเดือนนี้ยังเกิดโอกาสอยู่นะคะส่วนคนที่ตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะจะชี้นำอะไรปิดท้ายนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์บอกว่างานนะคะยังถือว่าเกิดโอกาสนะคะสำหรับคนที่เกิดปีฉลูผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะหรือจะเจอผู้ใหญ่ใจดีแหละเข้ามาอุปถัมภ์นะทำให้เรื่องของการทำงานยังส่งผลดีอยู่ฉะนั้นคนไหนที่มีปัญหาเรื่องของการทำงานหรือธุรกิจเนี่ยให้เข้าหาผู้ใหญ่เยอะๆนะจะเกิดโอกาสที่ดีมากๆแล้วคนไหนที่ทำธุรกิจกับคนต่างชาติ แถวๆเพื่อนบ้านเรานะ คนจีนคนฮ่องกงสิงคโปร์มาเลเซียอินโดนีเซียอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าอาจจะเป็นแบบไกลหน่อยก็ได้ยุโรปแบบเนี้ยอันนี้มองว่าธุรกิจคนต่างชาติก็ถือว่าจะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็ยังบอกว่าเดือนนี้เนี่ยสรุปแล้วการเงินยังถือว่าส่งผลดีนะคะยังมีเรื่องของรายได้ดีๆนะคะเข้ามาอยู่นะกับเรื่องของการงานหรือการทำธุรกิจหรือการลงทุนนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีถือว่าโดดเด่นหรือคุณสุภาพสตรีอาจจะเข้ามานะคะทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินดีมากขึ้นค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะ คนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะพบรักแน่นอน แต่ต้องคบหากันถึง 2 เดือนนะ ความสัมพันธ์จะลงตัวมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาเนี่ยความรักนะคะ จะกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้นะ ยังรักกันอยู่ ฉะนั้นคู่ไหนที่มีเรื่องของความไม่เข้าใจกัน ก็ลองหันหน้าพูดคุยกันนะ ความสัมพันธ์จะดีมากยิ่งขึ้น ส่วนสุขภาพนี้นะคะไพ่ยิปซีก็ยังเตือนอะว่าโอเคแหละไพ่โดยรวมอะในเรื่องของสุขภาพมันก็มีอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพที่อยากจะบอกก็คือปัญหาเรื่องของโรคหัวใจความดันนะคะ แล้วก็เรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะ อันนี้ให้รอบคอบด้วย อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเล็กๆปรากฏขึ้นด้วย เรื่องของความเครียดนะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ ไพ่แสงสุขนะคะ ก็ชี้นำในเรื่องของการทำงานว่าเดือนนี้อาจจะมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น แต่ถือว่ายังสบายสำหรับคนที่เกิดปีฉลู ขอให้ใช้ใจเรื่องของการทำงาน เน้นการบริการนะคะ แล้วก็อดทนในเรื่องของการทำงานไปเรื่อยๆนะ จะทำให้นะคะ ในเรื่องของการทำงานยังส่งผลดีแน่นอนนะคะ ส่วนการเงินนี้นะคะ ไพ่แสงสุขบอกว่าเกิดโอกาสแน่นอน เพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาความขัดแย้งด้านการเงินบ้าง อันนี้ให้รอบคอบนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ติดติดขัดขัดบ้าง แต่ถือว่านะยังเกิดโอกาสในเรื่องของความรักอยู่นะคะ โดยเฉพาะคุณแม่อาจจะเข้ามาควบคุมเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แต่ถือว่าจะมีโอกาสที่จะได้พัฒนากันนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความรักยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะคะ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีความคิดที่อยากจะปรับปรุงสุขภาพร่างกายหรือดูแลตัวเองในช่วงเดือนนี้ บางคนมีความคิดอยากจะไปปรับตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองบุคลิกภาพเรื่องของการเสริมความงามต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ ถือว่าสุขภาพร่างกายนะคะ ก็ยังดูแลได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องแบบ ปรับในเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึงนะคะ แล้วก็วางแผนในเรื่องของการปรับปรุงตัวเองนิดนึงนะ จะทำให้ส่งผลในด้านดีนะคะ คือบางคนก็อาจจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรหรอก แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นแหละ มันก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของการดูแลตัวเองให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดปีฉลูในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดปีฉลูวันอาทิตย์นี้โดดเด่นมากๆนะ อิทธิพลของไพ่การเงินนี่เข้ามาทับในวันเกิดของตัวเองนะคะ ถือว่าการทำงานจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้า ส่วนในเรื่องของการเงินจะมีโชคการเงินเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะธุรกิจที่ลงทุนไปเกิดกำไรมากๆเลยนะคะ และก็อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วย จะซื้อจะขายอะไรนะ ถือว่าเกิดกำไร ความรักนะคะ ถือว่าคนโสดนะส่งผลในด้านดีนะคะ เพียงแต่ว่าเดือนนี้อาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของงานหรือธุรกิจมากกว่า ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถือว่าความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังเกื้อกูลกันนะในเรื่องของการเงินอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าให้หาเวลากระชับความสัมพันธ์กันด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดปีฉลูวันจันทร์นะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน มันจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะ แต่ว่ายังเป็นเดือนที่ยังต้องเหนื่อยนะในเรื่องของงานหรือธุรกิจอยู่ โดยเฉพาะบางคนมีปัญหาเรื่องบริวารนะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของหัวหน้าก็ได้ ซึ่งก็อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ แล้วก็ขยันมากๆ อุปสรรคที่มีเข้ามาก็ค่อยๆแก้ไปนะคะ ก็จะทำให้ยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่ คนไหนที่ว่างงานก็ต้องเข้าหางานมากๆนะคะ ก็จะทำให้เกิดการทำงานเกิดขึ้นแน่นอนนะ ส่วนคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ให้ใช้ความสามารถหรือให้ขยันเยอะๆนั่นแหละนะคะ จะส่งผลในด้านดีแน่นอน การเงินยังเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายอยู่ อันนี้ยังต้องรอบคอบ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ก็ต้องปรับความสัมพันธ์กันด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะปีฉลูวันอังคารนะ ถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายของมือสองนะคะ ขายของเก่านะคะ หรือว่าคนไหนที่ทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับแบบเป็นแพทย์เป็นพยาบาลแบบเนี้ย หรือนะคะบางคนเป็นสตันท์แมนนะคะ หรือว่าขายประกันต่างๆนะคะ หรือว่าบางคนเนี่ยทำงานด้านสินเชื่อนะ หรือว่าเปิดรับแบบทำงานลงจำนำแบบเนี้ยนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ เป็นอาชีพที่ถูกโฉลกนะคะ ถือว่าจะส่งผลดีมากๆเลย ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะ ถือว่าเป็นเดือนที่ยังต้องใช้ความอดทนอยู่ อาจจะมีปัญหาให้ต้องแก้ไขบ้างนะคะ แต่ถือว่ายังเกิดโอกาสที่ดี มันมีวิกฤตเกิดขึ้นแหละ แต่มันทำให้เกิดโอกาสในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินหรือการลงทุนเนี่ยไพ่คนฉุกแขวนนี่ยังต้องรอบคอบอยู่ ต้องใจเย็นๆ ในเรื่องของการลงทุนในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ว่านะคะ ถ้านะคะในเรื่องของการลงทุนระยะยาวนะคะ หรือว่าการเปลี่ยนเงินสดให้เป็นอสังหาริมทรัพย์ อันนี้มองว่าเกิดประโยชน์นะ มันจะทำให้มีเรื่องของรายได้ที่ดีปรากฏขึ้นด้วยนะคะ เดือนนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการค้ำประกันแล้วกัน แต่ถ้ามีความคิดที่อยากจะซื้ออสังหาริมทรัพย์ หรือว่าลงทุนในเรื่องของการลงทุนระยะยาวแบบนี้ อันนี้ถือว่ายังเกิดโอกาส หรือถ้าไปติดต่อในเรื่องของสถาบันการเงิน ก็ยังถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะ เป็นเดือนที่ไม่โดดเด่นนะ แต่ว่าอาจจะมีคนเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ก็อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะ หรือคนที่มีคู่ หรือว่าเคยแต่งงานมาแล้วอ่ะเข้ามาพัวพันหรือคนที่ประกอบอาชีพที่พูดไปข้างต้นน่ะอาจจะเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ต้องปรับความสัมพันธ์กันนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเติมความหวานให้กันบ้าง แล้วก็เรื่องของสุขภาพต่างๆยังต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาในเรื่องของคดีความต่างๆยังต้องรอบคอบอยู่นะ คนที่เกิดปีฉลูวันพุธนะคะ ถือว่าเดือนนี้นะ จะมีเรื่องของการประกาศผลหรือประกาศข่าวบางอย่าง หรือเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างปรากฏขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีโครงการเข้ามาหรือมีความรับผิดชอบที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น อันนี้มองว่ายังส่งผลในด้านดี แต่งานอาจจะเยอะมากขึ้น แล้วก็งานอาจจะมากขึ้น แต่ถือว่ายังจะมีความสำเร็จในอนาคตนะ บางคนอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่มองว่ารายได้ยังเข้ามาอยู่ แต่ให้รอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายในช่วงเดือนนี้นะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่ยังโสดนี่มีโอกาสที่จะพบรักนะ แต่ความสัมพันธ์ยังต้องพัฒนากันนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ความรักยังต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องปรับความสัมพันธ์กันให้เยอะๆหน่อย รวมถึงคู่ไหนเนี่ยถ้ามีปัญหากันมานะคะ ก็จะเป็นเดือนที่เหมือนกับจะสิ้นสุดปัญหาแหละนะคะ หรือยังเคลียร์ปัญหากันได้ ถ้ายังรักกันอยู่อยู่กันต่อไปนะคะ ก็อยู่กันต่อไป แต่ถ้ารู้สึกว่าความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักมันไม่รักกันเหมือนเดิมแล้วล่ะนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของการแบบเลิกลากันอะแต่จบกันด้วยดีในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดนะคะ ปีฉลูวันพฤหัสบดีนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการทำงานชั่วคราว หรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆปรากฏขึ้นนะคะ ซึ่งถือว่ายังเกิดโอกาสดีนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าไปเจอไพ่5เหรียญเข้ามาทับวันเกิดของตัวเองด้วย ก็หมายความว่ามีโอกาสที่จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ มีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกง รวมถึงเรื่องของการลงทุนอะไรก็ตามในช่วงเดือนนี้ยังต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะ แล้วก็ไม่ควรรีบร้อนในเรื่องของการลงทุนในปริมาณเยอะๆ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใครนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วย เป็นเดือนที่อาจจะต้องฟื้นฟูในเรื่องของการเงินสักนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดถือว่ามีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามานะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะอาจจะมีปัญหากันนะคะ แต่จะกลับมามีความสัมพันธ์ที่สดชื่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ปรับความสัมพันธ์กันได้นะ คนที่เกิดนะคะปีฉลูวันศุกร์นะ เดือนนี้ไม่โดดเด่นในเรื่องของการทำงานเลยนี่ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์เลย เป็นเดือนที่เรามีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ ไม่อยากทำงานนะ อยากจะไปเที่ยว อยากจะไป สำเริงสำราญในช่วงเดือนนี้แหละนะคะ คือทำทุกอย่างตามอารมณ์ตัวเองอ่ะ อันนี้ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ เพราะว่าคนที่ว่างงานอยู่แล้วเนี่ยอาจจะว่างงานต่อไปอีก ส่วนคนที่มีงานประจำเนี่ยนะคะ ด้วยความที่เราไม่ขยันในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็ใช้อารมณ์มีอิสระเยอะเกินไป อาจจะทำให้ตกงานได้นี่ให้รอบคอบนะ แล้วก็เรื่องของการดื่มการกินที่มากจนเกินไปก็ส่งผลด้านลบด้วย ความคิดนะคะ หรือว่าในเรื่องของอิสระที่มีเยอะจนเกินไปแล้วควบคุมยากก็จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย อันนี้ควรที่จะต้องระมัดระวัง การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก ค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอะนะรั่วไหลออกไปมาก รั่วไหลออกไปจนเป็นหนี้เป็นสินก็มีนะบางคน รวมถึงนะคะด้วยความเบื่อหน่ายนี่แหละก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวเยอะนะ การใช้ชีวิตอิสระค่อนข้างมาก แล้วก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันต่างๆด้วย ก็ทำให้ส่งผลด้านลบนะคะ อันนี้ให้ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินเลยนะ ส่วนในเรื่องของความรักไม่โดดเด่น ถึงจะมีคนเข้ามาพูดคุย เข้ามาเพียงเพื่อความสัมพันธ์ชั่วครั้งชั่วคราว ไม่ใช่ความรักที่จริงจังอะไรนะคะ ถือว่าเข้ามาหลอกไหมก็มีส่วนนะคะ ก็คือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่จริงจังนั่นแหละ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ต้องรอบคอบความสัมพันธ์รักนะ คู่ของเราอาจจะนอกใจแหละนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้ให้ระมัดระวัง แล้วเรื่องของสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อันนี้ต้องรอบคอบให้เยอะๆด้วยในช่วงเดือนนี้ ถือว่าเป็นเดือนที่จะมีเคราะห์ ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ และไม่ควรเดินทางไปสถานที่อโคจร ในช่วงเดือนนี้ต้องยืนอยู่บนความรอบคอบ ในช่วงเดือนนี้ให้มากที่สุดด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะปีฉลูวันเสาร์ถือว่าดีมากๆนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีเนี่ยนะคะจะมีเรื่องของการทำงานที่ประสบความสำเร็จนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะหรือว่าคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยคุณสุภาพบุรุษเนี่ยดวงนาลีอุปถัมภ์ฉะนั้นถ้าไปติดต่อธุรกิจการงานอะไรก็ตามให้เข้าหาคุณสุภาพสตรีเลยนะคะจะประสบความสำเร็จเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีนะมีสภาพคล่องนะคะส่วนในเรื่องของความรักถือว่ายังโดดเด่นนะคะอาจจะพบรักนะคะเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจนี่แหละนะคะก็คบคู่ที่จะอุปถัมภ์กันได้หรือไปในเรื่องของธุรกิจร่วมกันได้ด้วยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยาความรักดีนะคะแล้วก็ยังช่วยเหลือกันอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคล ที่สามารถนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอาทิตย์ค่ะ วันเสาร์ค่ะ วันพุธค่ะ แล้วก็วันจันทร์นะคะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้นะคะก็คือนะคะวันศุกร์ วันพฤหัสบดี แล้วก็วันอังคารนะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในช่วงต้นปีนี้เลยนะคะถือว่าเป็นต้นปีที่เรามีโอกาสด้านการเงินแหละนี่โดดเด่นนะเพียงแต่ว่าอาจจะมีปัญหาต้องแก้ไขบ้างนะคะแต่ก็นำไปสู่ในเรื่องของโอกาสหรือความราบรื่นแน่นอนนะฉะนั้นต้องสู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจด้วยยืนอยู่บนความถูกต้องนะแล้วก็ขยันมากๆในเรื่องของการทำงานนะก็จะทำให้เติบโตแน่นอนนะคะวันนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ Papravarin ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะเราจะได้มีเรื่องของคลิปมีเรื่องของกำลังใจนะคะที่มาส่งให้กันแบบนี้ทุกๆเดือนเลยวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ